การประสบผลสำเร็จทางโลกเนี่ยอาตมาภาพไม่ไม่ไปสอนโยมหรอกเพราะว่าปัญญาของโยมแต่ละคนเนี่ย มันไต่ระดับปัญญาของตัวเองไปได้ แต่ภาพจะจะสอนระดับความสำเร็จทางธรรมหรือเรียกสั้นๆง่ายๆว่าเป็นความสำเร็จทางจิตวิญญาณ โยม ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ที่สุด ในจิตวิญญาณคือการไร้ตัวตน เราทำดีคนอื่นไม่ขอบคุณเรา เราก็ไม่น้อยใจ เราทำไม่ดีคนอื่นด่าเราเราก็ไม่เก็บไปคิดให้จิตมันตก การทำดีทุกครั้งแม้คนอื่นไม่เห็นให้โยมเชื่อมั่นเสมอไว้ว่าฟ้าดินเห็นและจิตบันทึกก็พอ ทุกขณะการกระทำของเราไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นเห็นขอเพียงฟ้าดินเห็นและจิตในของเราบันทึกสิ่งที่เราทำได้นั่นแหละคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจิตนี้คือการไร้ตัวตน ถ้าโยมมีตัวมีตนเนี่ยเมื่อนั้นโยมทุกข์ ความดีใดก็ตามที่ทำแล้วอยากให้คนอื่นเห็นเยอะๆบุญใดก็ตามที่ทำแล้วอยากให้คนอื่นเห็นเยอะๆบุญนั้นเป็นบุญไม่บริสุทธิ์เพราะทำแล้วหวังสิ่งตอบแทน ทำบุญเสร็จปุ๊บเนี่ยเอ๊ะชื่อฉันอยู่ไหนไม่มีน้อยใจละผู้ประทำเห็นซ้ำเนี่ย ไม่ทำแล้ว ชุความชั่วใด ทำแล้วไม่อยากให้คนอื่นเห็นชั่วนั้นเป็นชั่วบริสุทธิ์บาปบริสุทธิ์ สลับกัน ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่สุดในจิตวิญญาณคือการไร้ตัวตนนะโยมนะจำคำพูดนี้ไว้ คุณค่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการเป็นนายตัวเองให้ได้คือการสามารถอยู่เหนือกฎแห่งกรรมให้ได้ โยมจะยิ่งใหญ่ที่สุดได้ก็เพราะว่าโยมสามารถเป็นนายตัวเองได้นี่แหละยิ่งใหญ่สุดแล้ว ไม่โกหกตัวเอง นำความคิดตัวเองได้เด็ดเดี่ยว ปฏิบัติคือปฏิบัติ นิพพานคือมุ่งมั่นเข้าสู่กระแส ไม่วอกแวกข้างทาง สมบัติที่เลิศที่สุดในทางธรรมแล้วคือการหาทางช่วยผู้อื่นและสัตว์อื่น วัดของเราเรียกสมบัติชนิดนี้คืออะไร อริยทรัพย์ไงโยมเลิศที่สุดแล้ว ทำไมอาตมาภาพพูดว่า บุญที่ใหญ่ที่สุดคือการบุญนำคนปฏิบัติกับนิพพาน ทำไมอาตมาภาพถึงพูดว่าการได้ปรับภพภูมิให้กรรมหลักของเราถือเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มันเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่สุดเลยเนี่ย ให้คนอื่นเห็นธรรมปรับภพภูมิให้พลังงานมันจึงเป็นสิ่งที่เรียกว่าเหมาะสมที่สุดเลยนะคุณสมบัติ สิ่งที่ประเสริฐที่สุด คือการมีสติตลอดเวลา ประเสริฐแล้วแสวงหาสิ่งประเสริฐในร่างกายนี้นะจะมีหลวงพ่อนั้นหลวงพ่อนี่ห้อยเต็มคอตอนเนี้ยมีคุ้มหน้าคุ้มหลังอีกโยมไปดูสิคนห้อยพระนะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่มันที่มันดีๆอ่ะ นะ คุ้มหน้าคุ้มหลังอ่ะสุดท้ายมาเนี่ยตัวเองไม่มีสติก็ไม่เรียกว่ามีสิ่งที่ประเสริฐ ดังนั้นคนที่ประเสริฐที่สุดบนโลกใบนี้คือคนที่มีสติอยู่ตลอดเวลา ยาที่เยี่ยมที่สุดคือความว่างของสรรพสิ่งเมื่อใดก็ตามที่โยมเจ็บไข้ได้ป่วยหนักๆเนี่ย คนกลุ่มนี้นะ ยาเข็มเป็นแสนก็ฉีดเข็มเป็นล้านถ้าฉีดหายก็ฉีดแต่คนที่เข้าใจความว่างในทุกสรรพสิ่งมันเป็นยาทำให้จิตนี้มันเบาบาง ดังนั้นยาที่เยี่ยมที่สุดคือความว่างของสรรพสิ่งเมื่อใดก็ตามที่ตัวเองสามารถเอาตัวเองเข้าไปสู่ความว่างของธรรมชาตินี้ได้มันคือการบำบัดจิตและวิญญาณบำบัดสังขารร่างกายของเรา สมบูรณ์แบบฤทธิ์อันวิเศษสุดคือการเล่นแร่แปรธาตุกิเลสโยม การที่โยมสามารถปรุงความความชั่วในหัวโยมเนี่ยให้มันจบไปในทางที่มันเป็นกุศลได้อันเนี้ยโยมเป็นคนมีฤทธิ์นะฤทธิ์ทางจิตโยมโมโหใครคนใดคนหนึ่งอยู่แต่โยมสามารถ แต่โยมสามารถที่จะปรุงต่อ ให้ความรู้สึกนั้นมันจบไปทางที่มันเป็นกุศลเนี่ยโยมมีฤทธิ์ทางจิต และฤทธิ์นี้เป็นฤทธิ์ที่วิเศษมากเพราะมันสามารถเล่นแร่แปรธาตุกับกิเลสทุกตัวไม่ว่าจะเป็นความโลภความโกรธความหลง ที่เข้ามาในชีวิตของเราการที่โยมสามารถมีฤทธิ์วิเศษในการเล่นแร่แปรธาตุกิเลสเนี่ยโยมไม่ต้องกลัวเลยอะไรก็ตามหลุดเข้ามาในจิตของเรา โยม โยมไม่ได้มีหน้าที่หาวิธี หาวิธีป้องกันไม่ให้ความดีความชั่วหลุดเข้ามาในจิตนะ มันจะอะไรก็ตามหลงเข้ามาในจิตเนี่ยปล่อยมันไปอย่าไปหาวิธีการป้องกันมัน แต่วิธีการที่สำคัญของมันคืออะไรรู้ไหมอย่าไปมัวแสวงหาวิธีการป้องกันให้ความคิดหรือกิเลสเข้ามาในหัวใจ แต่เธอจงแสวงหาวิธีการไม่ให้สิ่งที่หลุดเข้ามาในหัวใจอยู่กับเราได้นานต่างหาก นี่คือการเล่นแร่แปรธาตุกิเลส โยมสู้มันไหวไหมล่ะ ชนะไม่ได้แต่เรากำลังเล่นแร่แปรธาตุโยม เราเราไม่ได้บอกว่าเราชนะกิเลสนะแต่มันเข้ามาปุ๊บไหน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 ก็ไหนไหนแล้วอย่างเงี้ยมามาเล่นด้วยกันเหียอย่างเงี้ยคนเล่นแร่แปรธาตุเป็นแปลว่าคนนี้มีฤทธิ์ทางจิตวิญญาณจิตมีฤทธิ์แต่คนที่กลัวกิเลส พยายามปิดกั้นหมดคนนี้คนนี้พูดไม่ดีใช่ไหมไม่เข้าใกล้ คนนี้ชอบใช่ไหมเข้าใกล้คนนี้ไม่ชอบใช่ไหมไม่เข้าใกล้คนกลุ่มนี้คือคนกลุ่มที่พยายามหาวิธีป้องกันไม่ให้ความชอบหรือไม่ชอบหลุดเข้ามาในจิตมันยากมากโยม นั่งในวัดเนี่ยมันไม่ได้ชอบขี้หน้ากันทุกคนหรอกโยม แต่ถ้าโยมหาวิธีการมันอยู่หน้าวัดกูไปหลังวัดมันนั่งหน้ากูนั่งหลังมันเข้าห้องน้ำกูไปกูไปกินข้าวอย่างนี้นะโยมจะทุกข์กับเรื่องนั้นนะ จิตนี่มันแปลกนะเวลาเกลียดกันเนี่ยเวลาโมโหเจอหน้าบ่อย <laughs> กิเลสเนี่ยกิเลสนี่มันฉลาด <laughs> มันพาเราไปเจอบ่อยมากเลยดีไม่ดีเนี่ยนั่งคุยเรื่องเขาอยู่เดินมาข้างหลังเฉย แต่นักปฏิบัติธรรม ต้องมีวิธีการเล่นแร่แปรธาตุกับกิเลสโยมเวลาโยมเล่นแร่แปรธาตุกับกิเลสเนี่ยมันสนุกนะโยมนะมันสนุกนะเนี่ยถึงบอกว่านักปฏิบัติธรรมมีฤทธิ์ทางจิต ไม่จำเป็นต้องเหาะเหินเดินอากาศได้โยม เหาะเหินเดินอากาศได้นี่นะโอ้ มันก็ติดอยู่นั้นนะกะการมีน้ำใจเอื้อเฟื้อที่สุดคือการไม่ยึดติด ไม่ยึดติดคือน้ำใจเอื้อเฟื้อที่สุดนะโยมนะโยมมีหรือยังเนี่ย เป้าหมายของจิตวิญญาณที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยความดีอันสูงสุดที่โยมต้องหา หาหาของดีเข้าหาตัว สิ่งดีที่สุดในร่างในชีวิตนี้คือการปลดล็อกจิตให้เข้าใจระดับพลังงานมหาจักรวาลเชื่อมเป็นสื่อเป็น ในท้ายที่สุด เราต้องทะยานเข้าสู่ญาณญาณหนึ่ง ญาณนั้นชื่อว่าอาสวะขยญาณคือญาณแห่งการหลุดพ้นไม่เอาอะไรเลยหูทิพตาทิพไม่เอาอะไรเลยเพราะญาณนี้มันคือญาณที่สงบที่สุดคืออาสวะขยญาณเมาอย่างสักอย่าง ฤทธิ์ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เอาเนี่ยมันคือจิตที่สงบวันหนึ่งเนี่ยที่โยมจะเข้าสู่กระแส นิพพานบริสุทธิ์ได้โยมต้องวางทุกอย่างเลย ความอดทนที่เยี่ยมที่สุดคือความอ่อนน้อมถ่อมตนนะนักเขียนชาวตะวันตกเขียนไว้ในหนังสือคนที่เป็นคู่กรณีกับเราโกรธเราเดินมาหาเราขอแค่เราเปิดฉากคุยกับเขาด้วย ด้วยรอยยิ้ม รถชนกันเนี่ยโยมเป็นคนผิดเนี่ยลงไปลงยิ้มแล้วขอโทษดูสิถึงแม้เขาจะด่านะแต่มันก็ด่าหรือหรือทำอะไรเราอะยั้งมือไว้ไมตรี นั้นความอ่อนน้อมถ่อมตนคือความอดทนที่เยี่ยมที่สุดความเพียรอันเลิศที่สุดคือการไม่หวงผลที่จะได้รับโยมเพียรปฏิบัติ ไปไหนนิพพาน ไปยังไง ไม่รู้ จะไปไหนนิพพานมันคือความเพียร ไม่ห่วงด้วยว่ามันจะไปที่ไหนแต่โยมกำลังมีทรัพย์อย่างหนึ่งที่เลิศที่สุดคือความเพียร คนเก่งไม่กลัวเวลาทำงานเนี่ยกลัวอะไรกลัวคนขยัน เพราะคนขยันเนี่ยมันลุยกลัวอะไรอีกกลัวคนมีปัญญาด้วยและขยันด้วยกลัวอะไรอีกมีปัญญาขยันและมีเฮงสมาธิที่ประเสริฐที่สุดคือการปล่อยวาง ไม่ได้หมายความว่าโยมนั่งสมาธิหนึ่งชั่วโมงพระอาจารย์กำหนดได้หนึ่งชั่วโมงเต็มเลยถึงเวลามาโกรธนิดาตั้งแต่หน้าปากซอยยันท้ายซอยสมาธิที่เลิศที่สุดคือการปล่อยวางทุกวันนี้พอจิตของโยมเข้าสู่กระแสธรรมจิตโยมปล่อยวางได้นั่นคือการโยมได้สมาธิที่เลิศที่สุดแล้วในโลกใบนี้ โยมปล่อยวางเป็นจิตโยมตื่นรู้จิตโยมมีพลังนั่นแหละคือที่มาของสมาธิอย่างหนึ่งที่เลิศที่สุดปัญญา อันเป็นที่สุดคือการเห็นสิ่งที่ปรากฏอยู่อย่างชัดเจน เข้าใจทุกสรรพสิ่งไงโยมการที่โยมเข้าใจทุกสรรพสิ่งนั่นคือโยมมีปัญญาในปัญญาในพระภาพพูดเสมอ การกระทำที่ยอดเยี่ยมที่สุดคือการไม่ยอมทำตามวิถีของโลก ฝืนกิเลส เขาหยุด เขาหยุดเขานอนพักขี้เกียจใช่ไหมเราปฏิบัติธรรมสวดมนต์ เวลาว่างเขาดูมือถือเล่นโซเชียลใช่ไหมฉันสวดบทพระพุทธฐานญาณวิถีฝืนเลยโยม สร้างบุญสร้างบารมีไม่ยอมทำตามวิถีของโลกมนุษย์ ฝืนมันเพราะในท้ายที่สุดโยม ทางธรรมกับทางโลกคือขาสองขา แต่โยมต้องเข้าใจนะว่าขาสองขาคือทางคู่ขนานโลกกับธรรมเนี่ยมันคู่ขนานมันจะไม่มีวันมาบรรจบกันโดยเด็ดขาด แต่มันต้องคู่ขนานกันไปแต่วันหนึ่งโยมจะต้อง ปล่อยขาข้างหนึ่ง ถ้าโยมปล่อยขาทางธรรมโยมก็จะไปทางโลกเกิดมาชาติหน้าร้อยล้านสมมติอะ ถ้าไปทางธรรมเกิดมาชาติหน้านิพนิพพานชาตินี้เป็นต้นดังนั้นทางโลกและทางธรรมคือทางคู่ขนาน วันหนึ่งเราจะต้อง วางทางขนานทางใดทางหนึ่งเพราะของทางนี้ไม่มีทางมาบรรจบกัน การมีสมบัติทางโลกเยอะหมายความว่าเรามีปัญญาเยอะมีบุญเยอะมีบารมีเยอะ มีสิ่งที่รักษาไว้เยอะแปลว่าในชาติปัจจุบันนี้เป็นบทพิสูจน์แล้วว่าตัวเรามีบุญสั่งสมไว้เยอะมีปัญญาเยอะไง สรุปสุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยโยมนี่สุดท้ายมาเนี่ยตัวเราเองเท่านั้นโยมที่จะเข้าสู่วิถีของธรรมชาติอย่างสมบูรณ์แบบ เนาะจิตวิญญาณต้องการทุกข้อที่ว่ามาเมื่อกี้ และข้อสุดท้ายที่ตอกย้ำคุณโยมเลย ทางโลกและทางธรรมคือคู่ขนานไม่มีทางมาบรรจบกัน แต่เราต้องนำสิ่งนี้เพื่อมาสมดุลกัน และสิ่งสุดท้ายที่เราจะต้องทำก่อนตายอ่ะคือข้อสุดท้ายที่ภาพพูดเมื่อกี้โยม ว่าเราจะต้องฝืนวิถีทางโลกียะให้ได้ไม่ว่าวันใดก็วันหนึ่งคือการไม่ยอมทำตามวิถีของโลก ของโลกีนั่นแหละ นะ แค่นี้แหละทำให้ครบ